อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่ร้านอาหารชื่อว่า The Sign Cafe สามพราน ร้านนี้อยู่ถนนเพชรเกษมอยู่ในซอยหลังโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมร่มรื่นมาก และตามมาด้วยเมนูไทยร่วมสมัยโบราณโบราณหาทานยาก เครื่องดื่มมากมายเพราะเขาเป็น The Sign Cafe สามพรานอร่อยเลิศ เรามาพูดคุยกับเจ้าของร้านถึงสองท่านด้วยกัน ท่านแรกคุณจิรยุทธ์ชะคะทิศโบสสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปท่านที่สองคุณณประภัสจิระธนธรนุกูลทรายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทรายต้องมาที่เดอะไซน์คาเฟ่สามพรานเราเพราะอะไรจ๊ะ
เดอะไซน์คาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารค่ะ สไตล์ไทยร่วมสมัย เรามีบรรยากาศที่อบอุ่น
ค่ะ
ไฮไลท์เมื่อมาที่นี่แล้วนะคะ ก็จะต้องขึ้นชมเรือนไทยภิรมย์ภัตรของเราค่ะ เป็นเรือนไทยโบราณอายุร้อยกว่าปีค่ะสมัยรัช้กาลที่
อืม โอ
ห้า อาหารของเราก็มีหลากหลายค่ะทั้งอาหารไทยโฮมเมด
ค่ะ
ไทยโบราณหาทานยาก และอาหารฝรั่งค่ะ
เมนูแรกอะไรจ๊ะ
เซตเขียวหวานปลากายไข่เค็มภิรมย์ภัตรนะคะ
อ่ามันเลิศยังไง
จุดเด่นของเมนูนี้ค่ะ เป็นลูกชิ้นปลากายโฮมเมด เหนียวนุ่มหนึบ ด้านในจะสอดไส้ไข่แดงเค็ม
ค่ะ
ทานแล้วจะนัวๆค่ะ
อืม อืม
เครื่องแกงของเราก็ใช้เครื่องแกงเขียวหวานค่ะ มาตีกับกะทิให้แตกมันนะคะทานแล้วอร่อยค่ะ
ค่ะ ทานกับอะไรจ๊ะ
ทานคู่กับเส้นหมี่ขาว หรือว่าจะสั่งแผ่นโรตีทอดมาเพิ่มก็ได้ค่ะ
เมนูที่สองอะไรจ๊ะทราย
ค่ะก็จะเป็นเมนูหมูยอทรงเครื่องเอสการ์เด้นนะคะ ก็มีหมูยอโฮมเมดเอสการ์เด้นของเราค่ะ
อืม
ทานกับเครื่องเคียงที่จัดมาในจานได้ค่ะ เป็นเครื่องสมุนไพร
ค่ะ
อย่างเช่นหอมซอย
อืม
ตะไคร้ซอย
ค่ะผักชีลาว
ผักชีลาว พริกซอย แล้วก็ทานคู่กับเครื่องพริกเผาที่จัดมาในจานนะคะ
คุณจะคลุกไปเลยก็ได้หรือจะหยิบมาจิ้มก็ได้นะคะเราไปต่อกันที่คุณโบ๊ท
ครับเมนูที่สามนะครับที่ผมแนะนำคือไข่เคยเอสการ์เด้นนะครับใช้เครื่องกะปิเคยทางใต้นะครับมาคลุกกับไข่ให้มันร้อนๆนะครับเวลาทานก็คือบีบมะนาวทานคู่กับผักสดนะครับเช่นขมิ้นขาวกับแตงกวาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อาเหล่ามาฝากมาต้องมาชิมไปต่อค่ะ
ครับอีกเมนูนะครับเป็นข้าวยำภิรมย์ภัตรนะครับผมก็ทำบูดูเองนะครับเราเน้นความสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวข้าวก็คือเราจะมีขมิ้นกับข้าวอัญชันนะครับแล้วก็มีผักนานาชนิดนะครับปลาป่นนัวๆครับแล้วก็อร่อยเพื่อสุขภาพด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ เครื่องเยอะมากมันดีต่อสุขภาพของท่านนะคะของหวานที่นี่ไม่สั่งไม่ได้
ส้มฉุนเนี่ยค่ะ เป็นเมนูโบราณหาทานยาก ส่วนประกอบหลักๆของส้มฉุนก็คือลิ้นจี่ค่ะ
อืม
นำมาลอยแก้วในน้ำเชื่อมส้มฉุนค่ะ
ค่ะ
ด้านบนจะ top ด้วยหอมเจียว ขิงซอย มะม่วงซอย แล้วก็ผิวส้มซ่าค่ะ
อืม
ทานแล้วชื่นใจตัดเลี่ยนหลังมื้ออาหารได้ดีค่ะ
ชื่นใจมากเครื่องดื่มเป็นไงจ๊ะมีอะไรมั่งจ๊ะ
ค่ะ เมนูไฮไลท์ของทางร้านนะคะ จะมีทั้งกาแฟแล้วก็อิตาเลียนโซดาต่างๆนะคะ
นี่สวยด้วยมาทานอาหารแล้วชีวิตนี้มันสมบูรณ์แบบที่เดอะไซน์คาเฟ่สามพรานรีการันตีให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน The Sign Cafe ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมร้านอยู่ในซอยหลังโรงเรียนภปรราชวิทยาลัย และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน The Sign Cafe คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ